สวัสดีครับผมนะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับผมเครื่องเกี่ยวข้าวนะครับผมเดินตามแบบวางลายนะครับผม ตอนนี้ผมก็มีสินค้านะครับผมมาอัปเดตให้ชมนะครับผม เป็นเครื่องเกี่ยวข้าวนะครับผมรุ่นแฮนด์ยาวนะครับผม AR120H นะครับผมตัวนี้นะครับผม รุ่นนี้หายากนะครับผมเครื่องตัวนี้ครับผมมาแล้วนะครับผม ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับผมถ้าใครสนใจก็นะครับผมสั่งจองได้เลยนะครับผมที่เบอร์ 0992721904 นะครับผมตัวนี้นะครับผม เครื่องดีสภาพการใช้งานน้อยนะครับผม สภาพการใช้งานน้อยนะครับผม ก็เป็นรุ่นแฮนด์ยาวนะครับผมสินค้าก็ มีมาไม่ค่อยบ่อยนะครับผม เป็นรุ่นรับประกัน 6 เดือนนะครับผมรุ่นรับประกัน 6 เดือนนะครับผม AR120H นะครับผม เนี่ยครับ ตัวนี้ก็ สภาพการใช้งานนะครับผม สภาพการใช้งานน้อยนะครับผม เนี่ยครับดูได้เลยนะครับผมสภาพการใช้งานน้อยนะครับผมเครื่องดีติดนิ่มนะครับผม แล้วก็ โซ่รางนะครับผมยังดูดีอยู่เลยนะครับผมใหม่เอี่ยมนะครับผมแต่ว่าโซ่นะครับผมเป็นการอาบน้ำมันนะครับผม เนี่ยครับ ดูได้เลยนะครับผม ถ้าใครสนใจก็สั่งจองที่ผมได้นะครับผมที่เบอร์ 0992721904 หรือ ID Line นะครับผม 0092721904 นะครับผมตามหลังด้วยตัว N นะครับผม N พิมพ์เล็กนะครับ นะครับแล้วก็หรือว่าใครสนใจนะครับผมระบบรุ่นติดตั้งนะครับผมก็สั่งจองที่ผมได้นะครับผมตอนนี้ก็กำลังเอาไปทำอยู่2เครื่องนะครับผมระบบรุ่นติดตั้งนะครับผม นี่ครับผม ถ้าใครสนใจก็กิ้งหาผมได้เลยนะครับผมยังไม่มีเจ้าของนะครับผมเนี่ยครับผมรุ่นแฮนด์ยาวนะครับผมสภาพดีสวยนะครับผมรถสวยนะครับสีสันเดิมๆนะครับผม เนี่ยครับสีสันยังดูปิ้งอยู่เลยนะครับผมเรื่องราคานะครับผมสอบถามผมได้เลยนะครับโทรหาผมได้เลยนะครับผมถ้าใครสนใจรุ่นนี้นะครับผม เนี่ยครับ ถ้าใครสนใจรุ่นแฮนด์ยาวนะครับผมเอาไปใช้งานนะครับผม เป็นรุ่น ใหม่ล่าสุดนะครับผมเป็นมือสองนะครับผมคูโบต้ามือหนึ่งไม่มีแล้วนะครับผมของรถเกี่ยวข้าวเดินตามนะครับผม นะครับเป็นมือสองนะครับผม สภาพการใช้งานน้อยนะครับผมน้อยมากจริงๆครับผมเครื่องดีเครื่องแน่นช่วงล่างแน่นหมดนะครับผม โซ่เซอร์อะไรนะครับผมแน่นหมดเลยนะครับผมถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งจองได้เลยนะครับผมโทรมาหาผมได้เลยนะครับผมหรือ add ID Line มานะครับผมพูดคุยกันก่อนนะครับผม โอเคนะครับผมสวัสดีครับ